สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้ หมาคุณเป็นไรครับ รู้สึกว่าหมาของฉันนั้นมันป่วยแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยเล่นด้วยอะค่ะ เหรอครับ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ งั้นขอผมตรวจก่อนนะครับ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ อืม ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ ชื่ออะไร ชื่อพับปี้ค่ะ อืม พับปี้เหรอ อืม ผมขอไปตรวจตรงนั้นกันนะครับ พวกคุณสองคนไปนั่งตรงนู้นเลย ค่ะค่ะค่ะ ไปเลย คุณหมอคะมันเต็ม งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวคุณหมอจะทำแบบนี้ให้ สาม อัน อืม ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ โอ้โน โอ้คนเยอะเลยเนาะ ใช่ค่ะ อุ้ย <coughs> พับปี้ มา นั่งตรงนี้นะ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันเป็นคุณหมอเธอ มา ออกจากรังได้ไหมออกจาก ที่นอนเธอได้ไหมอือชะ อยู่ตรงนี้โอเค แล้วนะนะ รู้สึกเป็นอะไรบ้างพับปี้ หัวใจเต้นแรง โอเคปึ๊บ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  ทุกอย่างเต้นแรงดีนะ นั่น คุณหมอขอ ลองวัดอุณหภูมิก่อนนะ อืมอาปากสิอ่า เอาอาปากให้ดีเอออืม ขอดูหน่อยนะ เท่านี้อืมสงสัยคุณหมอต้องไปฉีดยาให้ ให้ให้ ให้ แล้วนะมาพับปี้มา หัน หันมาหันมา ฉีดตรงแขนนะ ไม่ไม่ ไม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องดุนะโอเคคุณหมอทำแค่แป๊บเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคเสร็จแล้ว ปุ๊บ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 โอเค ดีขึ้นเยอะเลยเนาะ โอเคเสร็จแล้ว อุณหภูมิเริ่มดีแล้วนะ อืม ไป เดี๋ยว ไปเอาลังเธอไปให้นะพับปี้ เธอต้องควรนั่งลัง อุ้ยคุณหมอคะดีขึ้นไหมคะ ดีขึ้นครับ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ งั้นเอากลับบ้านได้เลยใช่ไหมคะ ไม่ได้ครับ อ๋อให้เล่นที่นี่ได้ด้วยใช่ไหมคะโอ้ดีจัง ตอนนี้ขอตรวจสอบสอบ ก่อนดูว่าเขาเล่นได้อยู่ไหม นั้น ผมจะไปของ เอาของเล่นไปให้เขาก่อน คีของเล่น ที่เขาชอบ เขาชอบสีชมพูใช่ไหมเพราะเขาเป็นผู้หญิง โอ้ใช่ค่ะใช่ค่ะ นี่ป๊อปปี้นั่งเล่นคนเดียวนะ โอ้ไม่น่าคนเดียวอะค่ะต้องมีเพื่อนเล่นด้วยเขาถึงจะชอบ โอ้โหโอ้โหมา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 ป๊อปปี้ นะนั่งนะ ย้ายจากเบาะได้ไหมอะทำไม่ได้อะ เฮ้ย ง่ายๆเลยค่ะก็ดึงตัวเขาออกมาแล้วให้เขานั่งสิ่งที่เขาชอบอะค่ะ หมดแล้วก็เอานี้ไปเก็บได้นะคะ ได้นี้ค่ะ อือหือขอบคุณครับแล้วนี่ของเล่นนะครับ ขอบคุณค่ะ นี่พับปี้ว่าไง อืม แม่หนูจะไปเล่นกับพับปี้โอ้ไปด้วยไปด้วย ฮัลโหลพับปี้ โอ้เธอพูดได้ด้วยเหรอเนี่ย อืมเก่งมากไฮไฟหน่อยปึ๊บ นี่เธออยากเล่นอะไรก่อนเหรอ อ๋อ กระดูกใช่ไหม สีอะไร ขาวเหรออืม นี่ไงขาวอ่ะ นี่เดี๋ยวฉันจะโยนไปเบาะสีฟ้านะ หนึ่งสองสาม go โอ้น่ารักมากเลยพับปี้เธอเป็นเด็กน่ารักมาก อืม อือหือเก่งมากเลย ค่ะที่บ้านหนูก็เล่นอย่างนี้เลยค่ะ พับปี้มาตามฉันนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่พับปี้มาเดินตามฉันสิ ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อืม นี่ไม่ใช่ไม่ว่า วางไว้ตรงนี้ คุณหมอคะ หืม หนูรู้สึกว่าเขาอาจจะหิวอ่ะ เหรอครับ งั้นเดี๋ยวคุณหมอไปเอาจานข้าวกับ อาหารให้นะครับ จานข้าวในตะกร้า เป็นพันหมาก็ต้องใช้นี้สิ ตุบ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  อ่ามาแล้วอ่าเอาไปเลยนะ ขอบคุณค่ะ อ่ะผมไปตั้งตรงนู้นนะ อืม วันนี้คนมาเยอะเลยเนาะ แม่ดู หืม อ๋อ เดี๋ยวแม่ช่วย นี่หิวอาหารเหรอ มามา อืม ไม่ เอาไปก่อน พับปี้เธอหิวใช่ไหม ไม่เป็นไร มากินเลยมากินเลย <laughs> มาเร็ว <laughs> น่ารักมากเลย ว่าไงพับปี้หืม ว่าไงพับปี้ลูก อ่ะกินมัน วับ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  อร่อยใช่ไหมหายไฟหน่อย โอ้หายไฟด้วยเสียงหมา อ๋อคุณหมอคุณหมอ อะไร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  เฮ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย คุณหมอคะเขาปวดปวดอุจจาระค่ะไม่ได้หรอก โอ้ผมลืมไปผมมีตะกร้าอุจจาระครับ นี่ครับ อ๋อขอบคุณค่ะมาเลย เธอไม่ต้องกลัว ปุ๊บ ปุ๊บ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณหมอไปเลยครับถูกใช้ต้องใช้ทูบไหม ต้องใช้นิดนึงนะคะ ชู อ่าผมมีแผ่นหนึ่งนะครับบอกไปหน่อย ดีครับ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณหมอ เสร็จแล้วใช่ไหมมา จุบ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 ถังขยะเหรอคะ โอ้ถังขยะโลโอ้ หมอลืมเลยหมอขอโทษ ฮ่า นั่น ที่จุบจุบจุบ ดีขึ้นยังพับปี้วะ โหน่ารักจังเลย หืม เอามา อิวเหม็นจังเย่ <laughs> ทำไมจะลูกให้แม่อุ้มหน่อยนะ ก็ได้ขอมามามา โอ้ว่าไงมาอี หืม พับปี้ เออ คุณหมอคะเขาหิวอีกแล้วค่ะ เอาเหรอ อ๋อ หมอลืมไปหมาพันธุ์นี้กินอะไรก็ได้เอาเอาไป อ๋อขอบคุณค่ะ นี่มันไม่ใช่อาหารหมานี่ค่ะแล้วเขากินได้ไงเขากินได้แหละ หรอคะ อ๋อที่บ้านหนูก็กินแบบนี้เหมือนกัน เอากินไปได้เลย นี่พับปี้เธอหิวใช่ไหมเอาไป พับปี้ เอาเป้ากินไปเลยกิน คุณหมอคะเขาหายหิวแล้วค่ะ อืมเหรอ เดี๋ยวคุณหมอไปหยิบ แก้วน้ำแล้วก็ ไปใส่นมนะ อุย นี่นี่นี่หมอลืมไป หมาต้องกินนมด้วยนะ เอาล่ะค่ะเอามาเอานมมาเลยค่ะขอบคุณค่ะพับปี้กินนมให้เยอะๆด้วยนะ อ่ะดื่มไปเลย ดีขึ้นไหม โอ้สงสัยเธออาจจะดีขึ้นนะ พับปี้เดินตามฉันนะ จิบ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  อ๋อตอนนี้เราเดินซิกแซกกันอยู่น่ะ จิบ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  จิบจิบจิบ จิบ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  เย้เพื่อชนะกันแล้ว นี่พับปี้เธออยากจะเข้าไปนั่งแล้วใช่ไหม นอนเลยนะนอนเลย เธออาจจะไม่นอนก็ได้นะ <laughs> มา ฉันอุ้ม บายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ บ๊ายบาย I love you bye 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 love you bye bye.